มาในเรื่องนี้กันต่อเลยละกันค่ะที่จังหวัดระยองนะคะ
อืม
อย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับนะคะว่าผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดตอนนี้เนี่ยมันเยอะมากจริงๆนะคะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ในแต่ละจังหวัดนะคะเขาก็เริ่มที่จะมีมาตรการในเรื่องของการรับผู้ป่วยที่ไปอาศัยอยู่ในพื้นที่อื่นๆเนี่ยกลับมารักษาตัวที่บ้านเกิดตัวเองหรือว่าภูมิลำเนาของตัวเอง
ใช่ค่ะ
นะคะ เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้ว ทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลเองเนี่ยเตียงรักษาเนี่ยมันไม่พอ
อืม ถูกค่ะ
นะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยตามจังหวัดต่างๆเนี่ยเขาก็ได้มีการจัดรถมารับ แต่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นรถตู้นะคะมันก็ขึ้นได้เต็มที่ก็10
อืม อืม
คนไม่เกิน 15 ค้น
โอ
ถ้าแบบให้แน่นจริงๆมันก็เสี่ยงเกินไป
ใช่ค่ะ
นะคะ ล่าสุดคุณผู้ชมต้องขอชื่นชมในน้ำใจนะคะ หนุ่มก่อตั้งสมาคมสายทานสะพานบุญของจังหวัดระยองค่ะ ได้มีการรวบรวมเงินจากผู้ใจบุญนะคะ ซื้อรถบัสเลยค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะรับส่งผู้ป่วยโควิดเนี่ยกลับภูมิลำเนานะคะแล้วก็ส่งโรงพยาบาลสนามฟรีทั่วประเทศไม่มีเงื่อนไขเลย เรื่องราวของหนุ่มบ้านฉางนะคะ ผู้ก่อตั้งสมาคมสายทานสะพานบุญจังหวัดระยองค่ะ ได้มีการจัดซื้อรถบัสนะคะ เพื่อนำมาใช้รับส่งผู้ป่วยโควิดกับภูมิลำเนาเดิมของแต่ละคนค่ะ โดยให้บริการฟรีทั่วประเทศเลย นายจักรกิจแต่งตั้งนะคะ อายุ 24 ปีค่ะ ได้เปิดเผยถึงที่มาของบริการดังกล่าวนะคะ โดยบอกว่าจำนวนผู้ป่วยโควิด -19 เนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ จึงรวบรวมเงินจากผู้ที่ใจบุญที่บริจาคมานะคะ ร่วมกับสมทบกับเงินส่วนตัวของตนเองนะคะ จัดซื้อรถบัสมาไว้สำหรับส่งผู้ป่วยเนี่ยไปยังโรงพยาบาลสนาม และส่งผู้ป่วยที่ต้องการเนี่ยกลับมารักษาที่บ้านเกิดทั่วประเทศ ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆนะคะ
อืม
ขณะที่เมื่อวานนี้นะคะ เขาได้มีการรับมอบหมายนะคะ ให้ไปรอรับผู้ป่วยที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ร่วมกับหน่วยงานราชการค่ะ เพื่อที่จะพาผู้ป่วยเนี่ยมากลับมาที่บ้านเกิดของแต่ละคนเขาบอกว่าผู้ป่วยที่ต้องการเดินทางกลับภูมิลำเนาเนี่ยให้ติดต่อโรงพยาบาลต้นทางแล้วก็ปลายทางที่จะไปก่อนนะคะ
อา
โดยจะต้องมีเอกสารยืนยันจากทางโรงพยาบาลต้นทางค่ะ ว่าเป็นผู้ป่วยโควิดนะคะ จากนั้นเนี่ยก็มาติดต่อที่สมาคมสายทานสะพานบุญได้เลยนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ 0617495913 ค่ะ หรือ 0945762484 ค่ะ จดเบอร์กันไว้เลยนะ 0617495913 ค่ะ แล้วก็ 0945762484 นะคะ จะมีรถเนี่ยไปรับถึงที่อยู่ปัจจุบันเลยค่ะ เพื่อที่จะนำส่งโรงพยาบาลนะคะ
อืม
ขอขอบคุณในความเสียสละในครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ชื่นชมในน้ำใจเลย
ค่ะ ค่ะ